สวัสดีครับ นายฮ้อยเม่งมาอีกแล้วครับ ครับ มื้อนี้นายฮ้อยเม่งพามาจับงัวนางนะครับเนี่ย เจ้าของเพิ่นว่าสิขายงัวนางจักสี่โตครับพี่น้องเนี่ย กำลังซี้โตให้เบิ่งอยู่เนี่ยครับ เจ้าของเพิ่นผมยาวๆแล้วครับ ไว้ผมยาวปานผู้หญิง ขาล็อกครับ ขาล็อก งัวคอกนี้ก็ประมาณจัก 70 กว่าโตแล้วครับเนี่ย เพิ่นว่าได้คัดงัวนางๆออกจักสี่โตว่าซั่น คัดขาย สิขายแม่ลูกพวกงัวนั่นแหละ ก็เสียดายบ่มีโตขายว่าซั่น เฮ้ย ได้คัดงัวนางออกจักสี่โต งัวคอกนี่เป็นงัวหมอนะครับ ฮ้องเพิ่นว่าหมอหมอล่ะ แต่หมอเพิ่นมักสไตล์นี้ครับ มักไว้ผมยาว เพิ่นว่าบ่ต้องเสียค่าตัด แล้วแต่คนมักเด้อครับ บ่ได้ว่ากัน ขอออกโตไว้ก่อน นี่แหละครับ พ่อมันก็งามๆเลยครับเนี่ย ลูกบรามันนะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเขาไว้ครับเนี่ย เลือดหลายอยู่ เป็นพ่อโบด นี่คุยกับเพิ่นเรียบร้อยแล้วครับเนี่ย จับงัวนางสี่โต นางใหญ่พร้อมผสมแล้วครับ เดี๋ยวจะค่อยเบิ่ง เวลาจับไปใกล้ๆครับสิบอก นายฮ้อยเม่งสิบอกราคาไปพร้อม ว่าโตจักแต้มจักคะแนน ราคาหน้าคอกเพิ่นเด้อครับเนี่ย เพิ่นแบ่งให้ไปกินจักหน่อย มีตัวอ้วนตัวหนึ่งครับ แต่ว่าสำเลาสามตัว บ่ผอมดอก นี่กำลังดึงขึ้นมาขึ้นรถ ไคแน่อยู่ดอกครับ ว่าคอกเพิ่นอยู่บ้านสูงก็เอาสาลี่หรือเทรลเลอร์ขึ้นมาขึ้น ได้ก้าวต่ำๆอยู่พอดีล่ะ เนี่ยเจ้าของเพิ่นครับเนี่ย ผมยาวๆนี่ล่ะ เพิ่นว่ามักบ่ต้องเสียค่าตัด แล้วแต่คนมักบ่มักดอกครับ คนบ่มัก มักเรียบร้อยเพิ่นก็ตัด บ่ว่ากันดอกครับเนี่ย แล้วแต่ผู้มักจั่งว่าล่ะ เพิ่นก็เป็นคนทางพุ้นเด้อครับเนี่ย ทางคนทางภาคอีสานบ้านเฮาพุ้นล่ะ มาได้เมียอยู่เขตลพบุรีเนี่ยครับ มาเลี้ยงงัว ตั้งฝูงงัว งัวบักใหญ่หนึ่ง เกือบ 80 โตครับเนี่ย คันมันออกชุดนี้ก็เหลือแม่ท้องอยู่ตก 20 โตมั้งเนี่ย คันออกชุดนี้ก็สิ 100 กว่าพุ้นแหละครับเนี่ย เจ้าของมันก็ซอยพร้อมครับเนี่ย แข็งแรงดีก็ซอยกันขึ้น บัดนี้คนงานนายฮ้อยเม่งก็ไปทางอื่นแน่ ก็เลย เพิ่นก็เลยซอยพร้อม ขึ้นไปแล้วครับตัวหนึ่ง ช่วงบ่ายๆแลงๆพอดีเพิ่นเข้าคอกแล้วล่ะ คันมีบ่อนก้าวขึ้นต่ำๆก็ขึ้นง่ายอยู่ดอกครับ อาศัยว่าให้มันพื้นดินมันสูงกว่ากับเทรลเลอร์จักหน่อย ถ้าจะขึ้นง่ายหรือสูงนิดสูงหน่อยก็ก้าวง่ายครับคันบ่มีบ่อนขึ้นก็ขึ้นยากอยู่ งัวทางนี้บ่เป็นตะลวดครับบ่เป็นเสียกเป็นหยังดอกบางตัวก็อาจสิเป็นคอน้อยๆ ไล่ธงกับเลี้ยงลวดอย่างเดียว เพิ่นก็เฮ็ดงัวเพิ่น แม่งามไปหลายแล้วครับเนี่ย ซุ้มแดงๆที่ว่าย่างมาก็สวยครับแต่ว่าเพิ่นว่าเอาไว้เฮ็ดแม่งัวว่าซั่นขอเพิ่นก็ว่า ขอแบ่งเพิ่นเพิ่นก็บอกว่าเอาไว้เฮ็ดแม่งัวก่อนว่าซั่น ให้มันได้หลายๆก่อนค่อยมาแบ่งเอาว่าซั่น สุดก่อนนายฮ้อยเม่งก็มาจับที่คอกเพิ่นนี่แหละครับเนี่ยที่ว่าเพิ่นเลี้ยงอยู่เลาะเขาอะ ตอนนี้เพิ่นเกี่ยวเขาแล้วก็เอามาลงทงเลาะบ้าน ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วครับ3ตัว เนี่ยสุดเนี่ยสุดที่ว่า เอาเหมาเพิ่นเนี่ยครับเนี่ย ถัวเฉลี่ยกันแล้ว ตัวละ11แต้ม11คะแนนครับพี่น้องเนี่ย ไปตามราคาท้องตลาดครับ จะขึ้นปีใหม่แล้วเพิ่นว่า งัวจะขึ้นสิลงก็ ปีใหม่ก็บ่เห็นมันขยับไปทางใด คันที่ว่านายฮ้อยเม่ง เว้าบ่แท้ตัวก็ลองเบิ่งตามตลาดนัดก็ได้ครับ หาเบิ่งตามตลาดนัดสืบข่าวเบิ่งทั่วๆกัน คันที่ขายดีก็เป็นงัว เนี่ยอ้วนแหละครับพี่น้องเนี่ยอยู่บ่อนใดก็ขายได้คันแม่นงัวอ้วนนะ คันแม่นงัวทรงบ่อ้วนตรงนี้ก็หาคนเลี้ยงยากอยู่ ไปตามสภาพครับ นี่ก็บ่ขี้เหร่ดอกได้งัวอ้วนตัวนึง กำลังขึ้นตัวหลังนี่ เจ้าของเพิ่นว่าออกเลี้ยงสิทับแล้วมีพอที่ นายฮ้อยเม่งว่าสิทับอยู่เด้อตัวเนี้ยตัวขึ้นที่หลังนะครับเนี่ยมันเป็นงัว ลูกผสมแม่ไทยไว้มันอ้วนดี ตัวอ้วนก็มีถัวเฉลี่ยกันไปครับพี่น้องเนี่ยที่ได้ก็ได้ตัวนี้แหละตัวอ้วนๆนี่แหละ พวกอยู่พุ่นกับสำเรา เสร็จจากครอบพุ่นแล้วก็ มาขึ้นงัวอยู่บ้านนะครับเนี่ยเพิ่นตกทาง ถ่ายรูปแล้วก็ส่งวิดีโอไปเพิ่นเบิ่ง เพิ่นเห็นแม่หัวโล้น มี2แม่แล้วก็ที่ว่านายฮ้อยเม่งไปซื้อบ้านหมอมาแล้วครับเพิ่นเอาอีก2ตัวทั้งหมด6ตัวครับ เจ้าของเพิ่นอยู่กรุงเทพครับ ในห้างประสงค์ครับซื้อมาบ่ต้องเลี้ยงหลายไว้ใจนายฮ้อยเม่ง นายฮ้อยเม่งก็ว่าบ่ได้บวกหลายนะครับบวกกันหน่อยๆเอา ที่ว่าหลักความจริงมาเว้ากันครับ เรื่องตำหนิบ่ต้องเป็นห่วงครับมีตำหนิบ่อนใดนายฮ้อยเม่งรับผิดชอบหมดเบิ่งให้หมดครับเอาที่ว่ามันเลี้ยงได้ล่ะราคาก็บ่ให้เกิน เอาไปที่ว่าคนเลี้ยงได้จักหน่อยก็ให้มันมีกำไรครับบวกเพิ่นไปหลายก็เอาไปเลี้ยงจังไดก็บ่มีกำไรจักเที่ย ลูกหม้ออีกตัวนึงก็ยังขาดทุนอยู่สั่นก็บ่ไหวแล้วครับเอาที่พอเบิ่งกัน มาแล้วเพิ่นก็เอามาตีให้มันจำเด้องัวฝูงนี้เพิ่นเอามาให้คนเลี้ยงครับเนี่ย ว่าเป็น งัวผู้ใดผู้ใดก็ซื่อล่ะบ่ได้ตีเป็น ยี่ห้อเป็นหยังดอกเอาตีว่าให้มันเป็นแค่ จำตัวได้แค่นั้นล่ะ อันนี้ซื้อเจ้าของผู้นั้นซื้อเจ้าของผู้นี้ พอเจ้านี่เพิ่นเลี้ยงงัว ของเพิ่นนำแล้วก็เลี้ยงงัวพี่น้องเพิ่นมาฝากพร้อมมันสิได้จำตัวง่ายๆ เก่งครับตัวเนี้ยเพิ่นก็ไป ร่ำเรียนฝึกมาล่ะคนที่ไม่เฮ็ดเนี่ยครับเนี่ยคนนี้ก็ได้ ลองแปะเด้อครับเนี่ยท่านลองแปะครับ แต่ก่อนเนี่ย เพิ่นเป็น รองนายกอบต.ครับ เก่งครับเจ้าเนี่ยบ่ต้องห่วง ใช้เวลา <laughs> บ่ฮอด10 นาทีครับพี่น้องเนี่ย งัว6 ตัวแป๊บเดียวเรียบร้อย พอให้มันจำตัวได้ซื่อว่างัวผู้ใดเป็นผู้ใด มันเป็นโค้งๆครับพี่น้องเนี่ยที่ว่าเอางัวมาจากบ้านหมอ2 ตัวแล้วเพิ่นก็เอาไปเนี่ย ตีให้มันจำได้ซื่อๆแหล้วครับ เสร็จแล้วก็เอาลงไปแล้วก็ ที่กำลังที่ถอยลงนะครับเนี่ยในคอกเพิ่นน่ะงัวมันหลายตัวครับเนี่ยงัวเพิ่นนะอยู่ข้างหลังผมก็มี เอาว่าให้มันจำกันได้ซื่อๆนั่นแหละ มีหลายแบบครับมีพ่อบำบัดหัวโล้นอยู่พร้อม เรียกก็เลียดหลายไว้ครับบ่แม่นเลียดร้อยดอก เปิดคอกแล้วก็ไล่แง่มันลงครับเนี่ยงัวนางครับนางใหญ่อะ เดี๋ยวอีกจะลงเรียกมันอ้วนดีก็มีพ่อสิเดี๋ยวก็ทับดอกครับเนี่ย โดดลงแล้วเนี่ยลูกมันครับเนี่ยลูกมันก็ใหญ่แล้ว ลูกเพิ่นก็สมหลอดไว้นะครับแล้วลงไปบางครั้งก็ได้ลูกอีแม่เลี้ยงนั่นแหละ อู้แล่นไปเลาะลวดแล้ว บ่ต้องเอาลงคอกครับมันเป็นลวดอยู่ ลงไปนอกคอกเลยแล่นไปแล้วมันก็หยุด บวกกันเบาๆครับขอบคุณ ในห้างประสงค์ครับที่อุดหนุนกันครับที่ไว้วางใจกัน นายฮ้อยเม่งบ่ได้บวกหลายครับบวกกันน้อยๆรับผิดชอบให้ทุกอย่างครับ เรื่องตำหนุงตำหนิบ่เป็นหยังรับผิดชอบให้คันมีตำหนุงตำหนิคืนกันได้ เรื่องเจ็บเรื่องป่วยเป็นเรื่องธรรมชาติเด้อครับ คันเอามาเจ็บป่วยไข้ได้ป่วยพุ่นน่ะมันเป็นเรื่องธรรมชาติ นี่เพิ่นก็ขายให้นายฮ้อยเม่งกลับคืนไปครับนะ คนบ่หันล่ะที่ว่า คนที่เลี้ยงงัวอยู่หั่นล่ะครับ เพิ่นขายให้นายฮ้อยเม่งกลับไป มีตัวผู้แดงตัวหนึ่ง ตัวนี้ ตัวที่กำลังขับคล้องนี่นายฮ้อยเม่งซื้อเพิ่น 9 แต้ม 9 คะแนนเด้อครับ เนี่ยคล้องได้แล้ว เพิ่นว่ามันพาหมู่ย่างว่าซั่น ย่างดีแท้ๆว่าซั่น ภาษาบ้านเฮาก็ฮ้องมันเที่ยวอะครับ บ่กินอยู่เข้าฝูงพร้อม ออกบ่นั่นแน่บ่นี่แน่ เพิ่นขี้คร้านสลักว่าซั่น ไอ้ที่ว่าเพิ่นที่เลี้ยงเพิ่นก็ มันเป็นที่ของคนอื่น เพิ่นก็ตอกลวดล้อมบ่ได้ ต้องสลักเอา คนอื่นเขาก็เลี้ยง แล้วที่ว่าตอกลวดแล้วหวงกันอีก ก็เลี้ยงได้ทุกคนแหละครับ กำลังดื้อกำลังแข็งแรงครับตัวนี้ก็ได้ เบิ่งพี่น้องเอา ลูกกระทบน้อยๆ งัวทุกมื้อนี่ 9 คะแนน 9 แต้มครับเนี่ย ยังอยู่กับนายฮ้อยเม่งครับตัวนี้ ผู้ใดสนใจไอ้ทักถามได้ครับ คันบ่ไกลส่งให้ฟรีครับพี่น้อง บวกกันหน่อยๆ พอได้ค่าน้ำมันค่าน้ำพริกปลาทูก็เอาแล้วครับพี่น้อง บ่คิดหลายดอก มื้อหนึ่งก็ซื้อหลายตัวครับ บวกกันหน่อยๆ คันแม่นไกลนายฮ้อยเม่งก็บวกค่ารถเด้อ คันบ่ซั้นก็เอารถมาใส่บ้านนายฮ้อยเม่งเองโลด คันแม่นทางไกลก็ย้านมันแพงค่ารถแหละครับพี่น้อง คันแม่นทางใกล้ๆแล้วรอบบ้านนี่ก็ 10 20 30 โลนี่ก็พอส่งให้กันได้อยู่ บวกค่าน้ำมันหน่อยๆพอ เพราะรถก็เป็นรถนายฮ้อยเม่งเองครับ คิดกันหน่อยๆครับ นี่กำลังคุยกันอีกแม่หนึ่งครับเนี่ย ลูกมันงามครับ ตอนแรกว่าเพิ่นจะขายทั้งแม่ทั้งลูกนั่นล่ะ นี่เพิ่นขอนะ ลูกมันแดงๆ ตัวผู้หันข้างๆครับนะ ลูกมันสวยๆ แม่ขาว แต่ให้ลูกแดง เพิ่นว่ามันอยากสิให้ลูกห่างว่าซั่น เพิ่นก็เลยอยากเอาออก ขอซื้อแม่ลูกเพิ่นก็บ่ให้ เพิ่นสิเอาลูกเพิ่นไว้ขายปีหน้าว่าซั่นเพิ่นว่า บ่เป็นหยังครับ แยกก็แยกได้ก็แยกกัน ตกลงก็เรียบร้อยก็เอาลูกเพิ่นไว้ครับ ลูกมันนมส้มหมดละ ก็แยกเอาแต่แม่มันมา แม่มันก็เป็นลูกไอ้บรามันแล้วครับ ลูกหัวโล้นวะ เรียกก็หลายเติบแล้วครับเนี่ยก็ได้ คล้องเสร็จแล้วขอขุมกับกระดิ่งคืนเด้อว่าซั่น โอ้ย นายฮ้อยเม่งบ่เคยเอาดอกครับเนี่ย คันผู้ใดเพิ่นบ่ถอดงัวฝูงก็อยู่บ้านนายฮ้อยเม่ง ผู้ใดมาก็ขอกระดุงกระดิ่งนายฮ้อยเม่งให้ไปหมดแล้วครับ บ่เอาไว้ดอกขุมเขิมพวกนี้ แถมให้เพิ่นไปบ่ได้ถอด ผู้ใดอยากได้ก็ให้เพิ่นไป บางทีก็ได้หน่วยงามๆมาก็แถมให้เพิ่นไปครับ นี่เพิ่นถอดให้ก็ถอดให้เพิ่นทุกเจ้านะครับ เจ้าใดเพิ่นบ่เอาก็ติดคอมาก็ให้ไว้ คนมาซื้อวัวนะครับ เพิ่นที่เอาไปแขวนก็ให้เพิ่นไป กระดุงกระดิ่งอะ ครับนายฮ้อยเม่งฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผมว่าคลิปต่อไปนายฮ้อยเม่งที่พาไปซื้องัวอย่างครับผม ตัวนี้15แต้ม15คะแนนนะครับเนี่ยกำลังขึ้นตัวขาวๆเลยครับ